เรื่องราววันนี้พามาคุยกับพี่ล้านเกษตรกรผู้ริเริ่มเลี้ยงปลาอาราไพมาหรือปลาช่อนอเมซอนได้เพียงแค่ปีเศษนะครับ และถ้ายังจำได้พี่ล้านก็คือเจ้าของฟาร์มจระเข้ที่มองเห็นโอกาสใช้บ่อจระเข้ที่ไม่ใช้งานมาเลี้ยงปลาและก็ออกมาได้ดีอีกด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ขนาดใหญ่
ทำไมถึงได้มาหันมาจับงานประเภทนี้ครับพี่
อ่ามันเป็นยังไงดีเหมือนอาชีพต่อเนื่อง
เออ
ครับผมก็เอ่อสัตว์พวกเนี้ยมากินเหยื่อที่เรามี
ครับ
ครับเราก็เลยว่าเรามีลูกมีมีมีไก่ด้วยนะเรามีลูกปุงลูกปลาด้วยเราก็เลยแบบว่าเอาเอาตัวเนี้ยมาเป็นอาชีพเสริม
อืม ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันดีกว่า
ได้ครับ
หาตามธรรมชาติเนี่ยนะ
อ่าบ่อปลาที่บ่อปลาเราเองครับ
อืมเป็นเหยื่อประเภทไหนบ้างพี่
อ่าลูกปลานิลกุ้ง
อืมครับ
ครับปลาท้องแตก
อ๋อโอเค
ครับ
อาหารของปลาแทบไม่ต้องซื้อ แต่อาศัยความขยันบอกเลยว่าแต่ละวันประหยัดได้หลายร้อยครับ
พี่ร้านนี่คือทั้งหมดเป็นแหล่งอาหารของปลาช่อนอเมซอนพี่
ใช่ใช่ครับ
เออในการวางพี่คือเอาแต่กุ้งเอาละ
กุ้งกับลูกปลา
ลูกปลาครับ
ครับ
ปลาและกุ้งที่จับมาได้นะครับ ก็ต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลา เพราะจะทำให้สดไม่ตาย โดยกุ้งเนี่ยจะเหมาะกับปลาขนาด สองถึงสาม นิ้ว ราคาปลาแต่ละชนิดนะครับ ขึ้นอยู่กับสี ยิ่งสีสดยิ่งมีราคา ตอนนี้อยู่ในบ่อนี้แล้วครับ และจะจับมาให้ดูทุกตัว
ตัวแดงจริงพี่ร้าน แดงแบบ โอ้โห แดงมากๆ ถ้าตัวใหญ่ไม่รู้ว่าจะจะขนาดไหน
ครับ
อืมพี่ร้านได้มาก็คือเหมือนเราจะจะเห็นอุปสรรคหน่อยเพราะการเลี้ยงเนี่ยมันก็มีพวก
ครับ ใช่ครับ
พวก เห็บ
เห็บใช่
เหมือนเห็บพวกเห็บหมาแมวพี่
ไม่ใช่ครับเป็นเห็บไปเหมือนปิงอะครับ
อืมเกาะติดเลย
เออใช่ครับละไอ้พวกปิงพวกอะไรเนี่ยครับ
ครับ
หลังจากนี้จะต้องนำไปรักษาตามอาการ โชคดีที่เห็นก่อน ไม่งั้นอาจตายได้ เพราะนี่คือปัญหาที่อาจพบเจอได้ ต้องอาศัยการสังเกตและเอาใจใส่ แต่อย่างน้อยที่เลี้ยงมาหนึ่งปีก็เริ่มเห็นผล เพราะว่าปลาตัวขนาดหนึ่งเมตรกว่าเนี่ยมีลูกค้าจองแล้ว
เอาละนี่คือไซส์ประมาณปีกว่าๆพี่
ใช่ครับ
เกือบเมตรยี่สิบแล้ว
อ่าใช่
อ่าอย่างในบ่อเงี้ยมันคุ้นมากเลยพี่เลี้ยงมาจนตั้งแต่เด็กๆนะเล็กนะ
ใช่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 
เล่นได้
ก็จับได้อะไรได้ครับ
ทั้งหมดนี้ถูกจองยังครับ
อ่าอันนี้มีคนจองไปแล้วครับ
มีจองไปแล้วนะครับโอ้โหแล้วล็อตต่อไปเนี่ยตัวสีจัดๆเนี่ยพี่น่าจะเก็บเป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์
ใช่ครับใช่ ใช่ครับตั้งใจว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์
ใครมากราบอ้อนวอนกอดขาก็ไม่ปล่อยเลยใช่ไหม
<laughs> ก็
<laughs> โอ้โห
ก็แล้วแต่ราคา
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้
ครับ
เราอุ้มได้ไหมพี่
ได้ครับได้ก็ต้องปลาล่อมปลาล่อมมาหน่อย
พอ จะซัดปลายคางผมไหมเนี่ย ไม่นะ
<laughs> ก็คือมันจะต้องแบบว่าค่อยๆอะครับ
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครสนใจอยากจะศึกษาและ
ค่อย
ลองเลี้ยงดูที่ร้านยินดี
ๆได้ครับได้
ให้คำปรึกษาได้
ได้ครับได้
ไม่คิดตังค์ให้ฟรีๆเลยโอ้โหถ้างั้นติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับพี่
ครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าแปดหนึ่งครับสี่เก้าห้าหกครับ
ครับ อืม อืมหรือจะมาดูจระเข้ก็ที่เดียวกันเลยครับ
ครับ ที่ฟาร์มได้ครับครับผม
<laughs> อ่ะ สักตัวเหอะ